ครับผมสวัสดีคุณแม่ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ ท้องนาของเรานะครับ ตอนเช้าๆนะครับ ผมมาดูข้าวนะครับโอ้โห นะครับ จากต้นกล้าเล็กๆนะครับนะตอนนี้เริ่มเป็นต้นข้าวขึ้นมาแล้วนะครับ คุณแม่จ๋านะครับ ดูก็ สวยงามนะครับ ว่าเป็นยังไงครับวันนี้ดูนะครับให้สม กับที่ควานโก้ได้ <laughs> ลงแรงลงมือทำนะครับ ผมวันนี้ นะครับ ดูครับ ข้าวก็สวย นี่ครับ เป็นครั้งแรกนะครับนะที่ควานโก้ได้ทำนา สวย <laughs> นะครับ ก็เป็นอะไรที่เรียกว่ามัน มีความสุขนะครับผม นะครับ เราก็รอ นับวันนะครับ นับวันนับเดือนไปเรื่อยๆนะครับนะที่เราก็จะ นับวันแล้วก็ต้องใส่ฮอร์โมนใส่ ปุ๋ยน้ำนะครับ ปุ๋ยน้ำเขาเรียกปุ๋ยน้ำเนาะ นะครับ ปุ๋ยชีวภาพหรืออะไรนี่นะครับ นี่ครับผม ข้าวก็เริ่มติดกันแล้วนะครับ เริ่มแตกกอ นะครับ เพราะว่าตอนนี้ได้1 เดือน 1 เดือนกว่าแล้วนะครับ เดือนกว่าแล้วนะครับ เริ่มแตกกอแล้วนะครับ ข้าวแตกกอดีนะครับ <coughs> นี่นะครับ แปลงนี้ก็น่าจะได้ฟางเยอะพอสมควรนะครับ แต่ว่าจะอัดฟางไว้ด้วยนะครับผม นะครับ นี่เลยนะครับ ออกมาดูทุกวันนะครับ ต้องโอ้มันออกมาดูก็มีความสุขดีนะครับนะ ปลดปล่อยบ้างอะไรบ้าง <laughs> นะครับ เข้าไปในบ้านเราก็ไปนั่งดูช้างนะครับ ต้องไปดูช้างดูหลายๆอย่างนะครับ คิด มากมายนะครับออกมาดูข้าวสักหน่อยก็ หลังจากแซมก็ยังไม่เสร็จนะครับนะตรงไหนมันว่างเราก็ถอนแซมเมานะครับผม ครับนี่แหละครับข้าวควานโก้นะครับตอนนี้นะครับ แปลงนี้12 ไร่นะครับ12 ไร่นะครับผมนี่ <coughs> ครับผมสวัสดีครับสวัสดีคุณแม่นะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ ผมวันนี้มาดูอะไรครับนี่นะครับนะเป็นอย่างไรเนาะนี่ อันนี้ก็เป็น เชือกนะครับ ที่เราจะนำไปผูกช้างข้างนอกนะครับ ผมช้างออก ไปผูกข้างนอกนะครับ เราไม่มีโซ่นะครับคุณแม่จ๋า นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ คุณป้ามนนะครับ ผมนะครับเดี๋ยวให้แม่ควานขอบคุณหน่อย
มาวะยิง มาวะมาขอบคุณคุณป้ามนเร็ว ขอบคุณคุณป้ามนมากๆนะคะ ที่เมตตาน้องรุ่งเรืองกับคุณยายนะคะ คะแนนที่คุณป้ามนเติมมาให้
ค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่ายไม่ควานก็ไปซื้อไปเอาคะแนนไปเติมเชือกมากับ สเกิลนะคะ ที่จะเอาไว้ไปผูกช้างนะคะ วันไหนแม่ควานจะเอาช้างออกไปผูกที่ทุ่งนาให้กินซังข้าวนะคะ คุณป้าจ๋าก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะถ้าคุณป้ารวยก็ขอให้รวยร้อยล้านพันล้านนะคะ ขอให้พระครูประกรรมปกปักรักษาคุณป้าของเรานะคะ ตลอดปลอดภัยนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะคะพรในอันประเสริฐ
ผมขอขอบคุณนะครับคุณป้ามนนะครับ ที่เติมคะแนนเข้ามาให้นะครับนะเป็นค่า ใช้จ่ายในครอบครัวว่าอย่างนั้นนะครับ ผมนะครับคุณป้าของเราก็ วันโก้ก็ เฉือนออกไปนะครับ
เดี๋ยวสิไปยาม
เฉือนออกไปซื้อเชือกนะครับ ผมนะครับ เพราะว่าเราอยากเอาช้างออกไปข้างนอกบ้างนะครับ ผมนะเอาไปผูกที่ทุ่งนา นะครับ แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะซื้อโซ่ได้เป็นเส้นนะครับ ยาวประมาณ 10-20 เมตรนี่ก็ หลายพันคะแนนนะครับผม นะครับ เราก็เลย ซื้อเชือกนะครับ ซื้อเชือกอันนี้ก็ได้มาประมาณสักเกือบ20 เมตรนะครับนะก็ คะแนนก็ บวกตัว U เข้าไปก็ประมาณ 1,000 คะแนนนะครับผมนะครับถ้าซื้อโซ่ก็คงจะได้อยู่ประมาณสัก3 เมตร 4 เมตรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ขอบคุณนะครับคุณป้ามนนะครับผมนะครับ เดี๋ยวพ่อควานก็จะ ได้ใช้ประโยชน์ในเชือกตัวนี้นะครับนะ ให้น้องช้างได้มีเอาไปผูกข้างนอกตอนกลางวันนะครับ ให้น้องได้ไปเล่นเรียกได้ว่ารีแลกซ์ว่าอย่างนั้น นะครับ เล่นโคลนบ้างเล่น กินหญ้ากินอะไรไปนะครับนะยังไงก็กราบขอบพระคุณครับ ขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับผม นะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ คุณแม่จ๋าคุณป้าจ๋าขอบคุณครับ ครับนี่ก็ อีกหนึ่งท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณคุณแม่วิภานะครับ ที่ได้เติมกล้วยเข้ามาให้นะครับ ผมนะครับ ให้น้องช้าง นะครับ ใน ยามที่กำลัง ตกระกำลำบากนะครับ ผมก็กราบขอบพระคุณคุณแม่วิภา นะครับ อีกหนึ่งรอบนะครับ ผม นะครับวันนี้พ่อควานก็ไปเอามาแล้วนะครับ ไป ไม่ทันท่านนิดเดียวนะครับนะ เรียกได้ว่า สวนกันนะครับขี่รถสวนกันนะครับ เลยไม่รู้ว่าคุณแม่ ไปนะครับ พอมาถึงโรงกล้วยนะครับ เขาบอกว่าคุณแม่ออกไปแล้ว เมื่อกี้นี่ว่าอย่างนั้นนะครับ ผม ก็เลยพลาดกันนะครับ ยังไงก็ไม่เป็นไรเนาะนะครับ ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่วิภานะครับขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองนะครับ ในหน้าที่การงานหรือคุณแม่จ๋าอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปรวมนะครับเนาะทั้งคุณแม่พิพานะครับ ป้ามนของเรานะครับนะสองท่านนะครับ คุณป้ามนก็ได้เติมค่าครองชีพให้ครอบครัวควานโก้นะครับ น้องรุ่งเรืองแฟมิลี่นะครับ แล้วก็คุณแม่วิภาก็ได้เติมกล้วยเข้ามานะครับ70หวีนะครับ70หวีนะครับ ก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ขอพระครูประกรรมปกปักรักษาแม่ๆ ทั้งสองท่านนะครับ ผมก็ขอให้ท่าน คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเด้อคุณแม่จ๋า นะครับเจริญรุ่งเรืองเป็นร่มโพร่มไทรให้กับชาวช้างนะครับ ทุกทุกเชือกทุกช่องนะครับ ผมกราบขอบพระคุณครับ